สวัสดีครับ FC ฮานอยทุกท่านครับ สวัสดีครับ FC พอลพารวยครับ พบกันอีกแล้วครับ พบกันเป็นประจำไม่มีวันเว้นวันหยุดไม่มีเว้นวันหยุดราชการเลยทีเดียวนะครับ กับแนวทางฮานอยมัดรวมนะครับ สูตรเจาะพิฆาตสีน้อยนะครับ รวมไปถึงหวยหุ้นเราต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็น ลาวไทยนะครับต่างประเทศเนาะ แล้วก็ ต้นเดือนกลางเดือนก็จะมีทั้งรัฐไทยนะครับ ก็ มาพบแนวทางสุดปังของเรานะครับ สูตรเจาะพิฆาตสี่น้อยเหมือนกันนะครับ วันนี้เจอกันในรอบของวันที่ 22 เมษายน 2565 นะครับ ก็ คลืบคลานเข้ามาปลายเดือนเมษาแล้วเนาะฤดูร้อนเต็มๆแล้วนะครับ พร้อมฤดูฝนเนาะ ยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับ ฝนฟ้าอากาศเปลี่ยน มาสรุปแนวทางของวันที่ 21 กันครับ หวยวันพฤหัสเป็นไงบ้างเนาะ เฉพาะกิจบนมา 172 ล่างมา 26 นะครับ 17226 ใจคอไม่ดีเลยนะเด่นหายนะครับ แต่เจาะเข้าครับ 6226 มาตัวกลับนะครับ 7227 มาตัวกลับเนาะตัวเน้นตัวไทยเลยนะครับ ถัดมาเป็นฮานอยพิเศษครับ บนมา 665 ล่างมา 63แน่ ช่วงนี้เขาพยายามจะทำงานเป็นทีมเนาะ6ล่าง 6 บนเลยเนาะแน่ ถ้าเล่นเลขกำลังวันนี้มาหมดเลยนะ 6263แน่นะครับ65มาหมดเลย เลขกำลังวันก็สำคัญนะชุดนอกตารางเนี่ยนะครับ6556ครับมาตัวตรงนะครับส่วน63ไม่วางก็หลุดไปนะครับ สายรูด5มานะ56 65เนาะอ้าว ก็เห็นกระปังกันไป ฮานอยปกติครับบนมา291ล่างมา07พยักร้อย07ล่าง07ก็มาตัวตรงๆเนาะ นะครับส่วน91ไม่เจาะเนาะ แม่ ไม่เจาะก็หลุดไป แต่นี่นะครับ เด่น0มา07เด่น1มา91เนาะสายรูด บนล่างก็เฮงก็ปังไป2เด้งเลยนะครับ ปิดท้ายฮานอย VIP ครับบนมา 152 ล่างมา 35 VIP เด่น 3 มารูด 3 นะครับก็ยังปังอยู่เนาะ ชุดเจาะหลุดไปก็ขออภัยนะครับ หวยมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาเนาะยังไงก็ ขออภัยนะครับ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีคน FC ที่เฮงที่ปังนะครับ ปังเงียบๆไม่บอกไม่กล่าวใครก็ในกลุ่มเรานี่แหละ <laughs> อ้าวยังไงก็ใช้ดุลพินิจพิจารณาครับในการหยิบจับไปใช้ในแต่ละรอบเนาะ มาพบแนวทางวันศุกร์ที่22ครับวันศุกร์มีอะไร วันศุกร์มีลาวพัฒนานะครับวันศุกร์มีลาวพัฒนา มาลุ้นกันต่อลาวจะแตก4ตัวไหมนะครับ ในรอบของวันศุกร์ที่22เนาะ เลขคำนวณสูตรวางให้จับบินได้2ตัว3ตัวเด่นเบิ้ลวางให้ ชอบ2ชุดเนาะมี66กับ22ดูแต่ไม่แน่นะ99ก็มาได้นะครับ ตัวที่ชื่นชอบตัวเด่นก็ติ๊กให้เน้นให้แล้วนะครับลองดูนะครับ ชุดกันก็มี58 97เนาะเด่นรอบ78ซ้ำอีกละ เด่นรอบวางให้ครับเป็นคู่ๆนะครับ ชื่นชอบก็หยิบจับไปใช้งานได้เลยนะครับ มันจะมาตรงมาไขว้ทุกวันนะครับชี้แจงทุกวันนะ วินก็ ระวังนะวินเนี่ย98 93 993อย่างนี้นะ อันตรายอยู่นะ793อะไรเงี้ย731อะไรเงี้ยอันตรายอันตรายนะ320อย่างเงี้ยเนี่ยวินก็วินอย่างนี้แหละฮะก็ปังอยู่นะครับ อ้าวลองดูครับแนวทางของวันศุกร์ที่22ก็ประมาณนี้4น้อยเนาะ ตามด้วยแนวทางของลาวพัฒนานะครับลาววันศุกร์นะครับก็ ให้ไว้นะครับ ตามนี้ครับ70 47 41 78นะครับ3กัน38กับ63นะครับ ส่วนชุด3ตัวก็อย่าลืมตัดเล่นนะแอดเตือนเสมอชุด3ตัวให้ตัดเล่นได้นะครับ ชอบก็หยิบไปตัดเล่นเนาะ ไป3ตัวแล้วก็ ตัดเล่นบ้างนะครับบนล่างก็ว่ากันไปตามภาษาคนเล่นเนาะส่วนชุด4ตัวแอดชอบชุดนี้นะ ไม่แน่ชุดนี้ก็อาจจะมาก็ได้อะไรเงี้ยก็ไม่รู้เนาะอ้าว ถามว่าวันศุกร์ลาวจะเบิ้ลไหมคะ ไม่น่าเบิ้ลนะครับว่าลาววันศุกร์ไม่น่าเบิ้ล นะครับ วันศุกร์ลาวไม่น่าเบิ้ลอ่ะ ไม่เบิ้ลก็ไม่เบิ้ลเอาลองดูนะครับ ก็ลองติดตามแนวทางของท่านอื่นนะเทียบกันดูเนาะนะครับจะได้เฮงได้ปังไป ก็ขอให้เฮงให้หมานครับในรอบวันศุกร์ที่22เนาะเฮงๆปังๆทั้งนอยและลาวพัฒนาละกันนะ ขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์ขอบคุณทุกยอดวิวใน YouTube นะครับ กดไลค์ให้ด้วยเนาะก็เฮงๆปังๆเนาะรักษาสุขภาพครับผมสวัสดีครับ